น่าสดเกินสวัสดีครับวันนี้มินก็จะมาอ,อ,อธิบายนะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือมีนได้เปิดบูธ Artemis นะครับผมอยู่บูธที่14นะครับผมก็เ,เชิญทุกคนมาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวรอรอคนแป๊บนึงเน คุณค้าก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอคนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมบอกลายีะเอนนะครับ mm hmm. ก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีทั้งคอใหม่แล้วก็คอเก่านะครับพรุ่งนี้ w h แค่ในป้า u y ยู่ว r าโฟร์ดินออ online and I c ั n s อค i นสี่ แอด m ินชอว์ไอมาเก็ตซื้อแล้วค่ะฮะเปิดขายตอนไหนเนี่ยโอเคมาตอนนี้กังเลยผก็อย่าลืมไปแชร์ต่อกันด้วยนะครับผมคือพรุ่งนี้มีจะขายคอลเลคชั่นเก่าแล้วก็คอลเลคชั่นใหม่นะครับอ่คอลเลคชั่นใหม่จะเป็นตัวสีขาวแล้วก็ตัวสีดำแล้วก็หมวกสีดำแล้วก็หมวกสีมูนนะครับผมก็ตามที่อ่าในเพจอาร์เจมิส ได้ลงไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะลงอีกคอนึงนะครับผมจะเป็นตัวสีแดงนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับคือพรุ่งนี้ถ้าทุกคนมานะครับทุกคนจะได้ใบแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมพีมช่ชามทุกคนจะได้ใบแบบน,นี้เปิดขายตั้งแต่สิบโมงใช่เปิดขายตั้งแต่สิบโมงถึงบ่ายโมงนะครับผมทุกคนจะได้ใบนี้นะครับคือใบนี้ก็คือทุกคนอ่ะสามารถซื้อของในนี้ได้ไม่เกินแบบรวมกันได้ไม่เกินคนละสิบสิบตัวนะครับผมซึ่ง คนที่จะได้รับของจากมือมีนะครับจะเป็นอันดับหนึ่งถึงอันดับที่ห้าสิบนะครับผมก็คือหนึ่งถึงห้าสบออเดอร์แรกนะครับผมคือจะได้รับของจากมือมีในพรุ่งนี้ที่งานนะครับเนี่ยจะได้ใบแบบนี้มันครับก็คือเขียนจำนวนมาคือห้ามเกินคนละ1ิบนะแบบหมายถึงว่ารวมทั้งหมดเนี่ยคนละสิบ10ิบชิ้นแบบห้ามเกินนะมีมาขายครับผมก็เดี๋ยว,ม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 ,วมีมากี่โมงเรัพี่ชามมนมากี่โมงนะ พรุ่งนี้มีจะเข้าบูธตอนประมาณบ่ายสามนะครับถ้าไม่มีอะไรเลยก็เจอกันนะครับ่ายสามก็ขอบคุณสําหรับเพิ่งมาเปิดคอสอนกันซึ่งหายไปแล้วไม่รู้กี่ปีจะไม่ได้ครับผมก็เป็นอีกปีหนึ่งครับที่มาจัดบูธนะครับผมก็มาหากันเยอะๆนะครับใช่ครับจํานวนมีจํานวนจํากัดนะครับผมแล้วก็นอกนั้นออเดอร์ที่แบบหมดภายในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นพรีออเดอร์แทนก็ทุกคนสามารถ มาเขียนออเดอร์ซึ่งเดี๋ยวหน้าง,งานก็จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่ายังไงวันนี้ไม่เข้าใจก็ฝากก็ฝากเอาคลิปนี้ไปแชร์ต่อันด้วยนะครับจะได้แบบรู้ว่ารายละเอียดการซื้อของพวกนี้จํากัดจํานวนคนต่อชิ้นเท่าไหร่หรือว่าจะมารับจากมือมินประมาณกี่โมงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับพุ่งนี้มีประมาณกี่ตัวนะทั้งหมดอะ่ะคือมีจํานวนจํากัดน,นะครับหนึ่งถึงห้าสิบคนแรกออเดอร์แรกที่ จะรับจากมือมีเท่านั้นแล้ครับโอเคครับนี่เป็นปบบน,นี่ครับคอวันพรุ่งนี้นะครับเป็นคอใหม่นะครับนี่เลยก็ตามในรูปที่ทางเพจได้ลงนะครับมีพีออนไลน์ไหมคะก็เดี๋ยวติดเดี๋ยวเดี๋ยวมีนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมอันนี้จะพูดถึงเฉพาะงานพรุ่งนี้ก่อนนะครับผมซึ่งจะเปิดพีอยู่แล้วครับก็คือสีดำมี2องยหสิตัว โอเคครับสีดำนะครับมีทั้งหมด2 5 0้หสิตัวนะครับสีดำตัวที่จะเป็นไซส์ M L X L 2 XL ตามตามีแจ้งไปโอเคครับก็จะมี M L X L 2 XL นะครับผมก็มาดูหน้างานได้นะครับผมที่แจ้งไปรายละเอียดในเพจนะครับแล้วก็จะมีหมวดสองสีนี่นะครับสีดำแล้วก็สีชมพูนะครับสีแดงเออสีแดงฟอกสีแดงฟอกนะครับผมพูดสีชมพูตั้งนานสรุปใครขายเนี่ยงัวเลย แล้วผมก็มีจำนวนจำกัดนะครับผมพวกจะเป็นเออมีบัตรคิวไหมนี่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 ครับนี่คือบัตรคิวนะครับะว่ามีมนี่มีนัมเบอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีเขียนว่าจะเอาไซส์ไหนกี่ตัวหรือว่าอะไรคือรวมๆนี้ห้ามเกินสิบสิบตัวต่อคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแต่ 8. คนที่มาไม่ทันหรือว่าแบบอยากได้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวรอพีเอาหน้างานนะครับผมขอเจอซี่ตัวนึงมีฟรีมีฟรีไม่ต้องห่วงนะครับผมคือ ุกคนที่อยากซื้อคอนี้ก็คือได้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 ไดไดใส่แน่นอนครับใช่ครับผมคือจริงๆดิ้งสปเซชั่นก็คือเห็นช่วงนี้แบบว่าเป็นแบบยังไงอ่ะเสื้อคอปเริ่มมาก็เลยแบบอยากลองให้มันเป็นแบบเสื้อคอปแบบยูนิเซ็กที่ทั้งผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ได้ครับผมอันนี้คือคอที่ยังไม่ได้ลงนะครับผมอันนี้นะครับัน,นี้คือสีแดงที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับเดี๋ยววันนี้จะลงเพจนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับ เอ็นดูพ่อขาครับถ้าไม่ได้ไปนักงานพียังไงครับผมก็เดี๋ยวจะมีออนไลน์นะครับเดี๋ยวรอรอติดตามอีกทีนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับมีจะโดนเยี่ยมไหมคืออะไรมีพีออนไลน์ไหมครับมีมีนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับอันนี้สําหรับคนที่จะมางานวันพรุ่งนี้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้มาเดี๋ยวมีออนไลน์ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ๋ออยากได้แันนี้เหรอครับก็มาสิมาดูมาดูของจริงได้หรือว่าคนที่แบบยังไม่รู้ว่าจะซื้อดีไหมมาดูของจริงหน้าหน้าบูได้อยู่นะครับมาแบบมาก่อนได้มาตัดสินใจก่อนมาลองจับดูเนื้อผ้าหรือว่ามาลองดูว่าแบบตัวเองใส่ไซส์อะไรมาดูได้นะครับออนไลน์นะได้ครับขอบคุณครับรอด้วยนะที่ที่มีคนใส่มีเหรอครับมีคนใส่ไซส์อะไรมีใส่ XL กับ 2XL ครับผมประมาณนะ ดีบมวกเนี่ยครับนี่ครับหมจะมีสองสีนะครับจะเป็นสีแดงฟองนะครับแล้วก็สีแบบออกแบบต้ำฟองเหมือนกันนี่นะครับมุกนี้เลยแต่ผมจะไม่กล้าแกะเพราะว่านี้เป็นของที่ขายขอโทษด้วยนะอยากเห็นของจริงครับมาดูหน้างานได้นะครับของจริงงานจัดที่ไหนงานจัดที่ไอคอนสยามครับผมเป็นงาน M choice นะครับดูมวงเลยครับนี่ครับลองม่วงเอ้ะแต่จริงจริงมวกผมว่าคอรนี้หมวกหมวกสวยครับซึ่ง มันก็เข้ากับผมว่าหนะมวดสวยมากนี่ครับรออนไลน์นะครับได้ครับเล็กสุดไซอะไรนะออเป็นไซเอ็มนะครับเล็กสุดแล้วก็พวกอาไซเอ็มจะเป็นอกแบบ38ความยาว24นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ้าุ่นนี้มาจะมีแบบใบนี้ให้นะครับจะบอกรายละเอียดหมงเลนว่าไซเอ็มไซเอลอ่าเอ็กเอลเอ็กเอลเท่าไหร่นะครับแบบอกกับความยาวเท่าไหร่นะครับ เปิดรับบัตรคิวกี่โมงสิบโมงเลยนะครับผมสิบโมงเลยสิบโมงเลยแล้วผมจะเข้าบูประมาณาบ่ายสามนะครับผมซึ่งคนที่จะมารับจากมือมีนก็คือห้าสิบออเดอร์แรกนะครับผมกวัวติดแขนนะครับไม่ต้องกวัวติดแขนเลยลองลองลองมาดูแบบของจริงได้นะครับผมแบบนี้โอ้ยขอบคุณนะครับที่ช่วยกันบอกอาราคานะครับขอบคุณมากครับผม กดพ่อค้ายัางไงครับครับ huh? <laughs> CEO ขายเกง่ง Can you ship p i n g to Japan? Oh next time Sorry a l r e a d Thai ad address uh yes a l r e a d Thai for sure <laughs> หนึ่งคนรับได้กี่ใบครับก็ <g år> ในนี้ครับคือเอากิตเท่าไหร่ก็ได้แต่คือจำนวนจำกัดก็คือรวมกันได้แล้วได้ไม่เกิน คนละสิบชิ้นนะครับไม่มีกําหนดนะครับแต่แค่ขอแค่ในเนี้ยไม่เกินสิบชิ้นสำหรับคนที่อยากซื้อน,นะครับหมวกเจอแน่มาเจอกันก่อนนะพ่อค้าอยู่ตะก้าไหน,นครับผมก็อยู่ตะก้ามาเก็ตครับอยู่ชั้นล่างครับเดี๋ลงไปเล่นตะก้าอะไรอะรถเข็นหรอหมวกไปเท่าไหร่ครับหกร้อยเก้าสิบนะครับผมแล้วก็ตัวสีแดงตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งพัน 290บาทนะครับตัวนี้จะเป็นแบบว่าตัวแบบพิเศษของคอ์นี้นะครับส่วนสียืดเอเอเสื้อยืดขาวกับเสื้อยือดดำนะครับจะเป็น890บาทนะครับพี่มินชอบเสื้อเสื้อสีไหนอชอบ3าสีเลยครับแดงดำขาวหมดภายใน5้นาทีแน่นอนสาธุก็คือไม่ได้เปิดมาปีหนึ่งแล้วเพราะเพราะว่าแบบอ่างไงอ่ะเพราะแบบเราไม่มีเวลาอยากทำด้วยแล้วอย่างแบบว่าเหมือน เราก็ยังไงอะ่ะทางานด้วยสัส่วนใหญ่ครับผมก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาเปิดบูธอีกครั้งก็ฝากอุ่นนุนด้วยนะครับผมแตบบ่ว่านานๆาาทีครับผมแบบว่าไม่ได้แบบมามาทุกมาทุกแบบว่ามาทุกคั้งครับผมงานจากกี่โมงถึงกี่โมงจริงๆอ่าบูธเปิดตั้งแต่สิบสิบโมงนะครับผมแต่ทั้งงานจริงๆก็ไม่รู้ว่าจริงๆเลิกกี่โมงประมาณสองทุ่มสามทุ่มเหรอผมก็มมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะแบบ เพราะแบบผมก็กลัวเลทเหมือนกันเลยไม่คอนเฟิร์มว่างานเ้าหมดจะเลิกกี่โมงนะครับเล่าหนุนครับรับผมรับสีแดงมีไซส์ไหนบ้างสีแดงมีอ่าเป็นสีแดงมีไซส์เอมกับ XL นะครับผมมีสองไซส์ซึ่งไซส์เอมเนี่ยสีแดงนะครับไซส์จะไม่เหมือนตัวเสื้อยืดนะครับผมสีแดงจะเดี๋ยวสีแดงไซส์เอมนะครับจะเป็นอกสี่สี่ความยาวสามสิบนะครับผมแล้วก็ มี XL นะครับอก48ความยาว32ครับผมก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีในโพต์นะครับวันนี้เดี๋ยวลงภายในวันนี้แน่นอนครับเอาตังชั้นไปเลยอ๋อนี่ครับผมได้หม้กยแต่ไม่รู้ว่าไซส์ผมอะไม่รู้ว่าต้องปรับหรือเปล่านี่นะหมดแต่อันนี้คือแบบพับได้แล้วแต่ว่าคนเขาชอบแบบไหนกันครับได้ ไ,ได้หมดต้องฝาบนะซื้อทุกสีครับนี่นี่คือสีแบบว่าสีแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับทุกคน ยังไงเทไหมฮะหรือว่าใส่กับด้าก็ได้นะแบบได้มใช่ได้หมดเลยจริงๆแบบว่าคือเป็นคือแบบเนื้อผ้าอันนี้มากครับแบบว่าไม่หนาไม่หนาไปนะครับผมก็คือแบบดีแล้วก็แบบโตทั้งหน้าหมกนี่คือแบบอ่าคนแน่นอนครับสีสวยครับคง แต่ผมว่าของจริงสีสวยนะของจริงสีสวยกว่าแบบว่าในในผ่านไลฟ์หมวกก้ามใหญ่มากสงสัยหมวกหมวกเล่นเวทมาครับผมใส่ละกลัวไม่เท่เหมือนพ่อขาอาจจะเท่กว่าก็ได้ต้องซื้อสีไหนถึงจะมัดใจซื้อทุกสีครับแล้ว <c oughs> ผมก็ปากด้วยนะครับผมแคงเกส For free. No way. i t ทฟอ f ฟี e โนเไม่ให้ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีโชว์แบบอีกมากมายก็ฝากงานของมันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม mm hmm. ใส่สีแดงหน่อยครับสีแดงแกะได้ไหม mm hmm. สีแดงนะครับ mm hmm. ใช่มันคือสีแดงแล้วตอนแรกผมเพียงขัดใจว่ามันคือสีผูทุกคน ไม่แต่อันนี้คือกล้องไม่ใส่ฟิลเตอร์นะก็เลยแบบอยางให้เห็นแตว่าสีแบบชัดๆจริงๆครับผมคือแบบสีตามที่เห็นเลยแต่ผมว่าอาจจะมีแสงด้วยนิดหน่อย <c oughs> แถมฟีแมวอโอโหเอาพวกค้าไปดีกว่าผมไม่ให้แมวฮะห่วงมากโตัดทิ้งไมจัดร้านเสร็จย่างนี้ <c oughs> ยังครับัมแต่พูดอยู่นี่แหละขาขายของก่อนได้ไหม นี่นะฮะนี่สีแดงนะครับสีแดงพอกฮ้ oh, ดูดิรับสีของจริงสวยนะครับทุกคนแบบว่าจีนแน่นอนพูดจริงพี่ก็มองเป็นสีมูเห็นไหมใครทีมสีบูครับ <laughs> จริงแบบว่าผมว่าสีบูจริีโอแจกบัตรเข้างานป้าคาไม่ได้แจกบัตรเข้างานครับ หรือว่าให้เบนฟิตกับแบรนด์อื่นไปก็มาหาผมที่บูธจริงพรุ่งนี้ผมก็ออกบูธอีสกินนะก็เลยให้สิทธิ์เข้าไปครับผมมาแจกนี้แบบไม่ได้ <laughs> ชมพูค่ะใช่ไหมชมพูอันนี้สีแดงอันนี้นชมพูจริงแล้วผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับแล้วก็ ถ้าใครมีคำถามเลยก็ฝากแชร์กันด้วยนะพี่ถึงทุกคนเลยครับผมไปเจอกันนะสีแดงเหรอไม่ใช่สีส,ส,สีน้ำพูจริงป่ะคือสีพูสีน้เย็นเูกูสีน้เย็นใช่เชื่อผมดิพิงอย e ส h absolutely pink ปายวันเก็ที่มีนะโน้ตโหถ้ามาชี้กับมิชาเรียกลูกค้าได้ผมพามาแน่น,นอนผมกลัวแบบปึ๊บ,บวางปุ๊บแล้วก็หายเข้าไปในงานเลยแล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยผมแล้วก็ผมก็จะไปแจ้งความว่าลูกชายกับลูกสาวหคายช่วยดูอยากเจอแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันนะทุกคนโอเคครับ พักผ่อนนะเดี๋ยวผมไปจัดบูธต่อละขอบคุณนะครับรอโอเคครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวอ่านได้ในเพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวสีแดงมาลงให้เห็นในเพจแน่นอนครับผมฝากแชร์ด้วยนะขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย